ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ด้านข้างๆพระธาตุจอมผา วันนี้บรรดาลูกศิษย์วัดป่าภูผาสูง พวกเขามาช่วยงานกันในวันนี้ ก็มีหลายท่านตุกติ๊กประดิษฐ์เอี่ยมป้อสมัยเพชรสูงเนิน สุทธเมธมิสันเทียพระหัตถ์ แม่ไพฑูรย์รองทอง ครูจุ๋ม เบิร์ตวิศวกรเอกริน และยังมีสมศักดิ์ดอกไม้กวิชาคร คำพูนอุทิศทาคำ ก็เรียกว่าลูกศิษย์ลูกหามาและวันนี้คุณตู่รัชดาวันรัตนศรีเป็นเจ้าภาพโรงทาน วันนี้เราทำงานกันแล้วนะ เราติดตั้งหัวเสาอันที่สองเมื่อกี้นี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย วันนี้ดูแดดจ้าร้อนแรงเป็นพิเศษเลยเชียวละ คงจะร้อนร้อนกันทั้งวันแน่ๆวันนี้นะ ประดิษฐ์เอี่ยมป้อกำลังรื้อนั่งร้าน รื้อรอบๆเจดีย์น้อยนี้นะแล้วก็ส่งออกมาให้สุทธเมธแล้วก็พ่อหัด ส่วนช่างแดง ช่างแดงก็ทำงานพ่นสีนะ แต่เช้าในฝั่งนี้ ก็เรียกว่าใกล้แล้ว ถ้าตรงนี้เสร็จสีตรงนี้เสร็จก็รื้อได้เลยเหมือนกันนะ ก็ช่วยกันทุกท่านทุกคนทีเดียวละในวันนี้ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็ยัง ถวายแรงงานให้กับวัดนะ บางท่านรองานอยู่ ก็ขน เรียกว่าขน หินอ่อนนะขึ้นมาข้างบนนะ อันนี้ครูจุ๋ม เอาเท่าที่ไหวนะ ไม่ไหวอย่าไปขนนะ เอาเท่าที่ไหว นี่กำลังขนขึ้นมา ใส่รองเท้าเลยก็ได้ไม่ต้องถอด เพราะงานเรายังไม่สำเร็จนะ ช่วยกันก็มีสมนึกสมศรีสุขวารุณีหอไทยสงฆ์นะ หนึ่งกับเหมยมาแล้วก็งานนะ งานก็สะดวกแหละ เพราะว่าเป็นงานอยู่แล้วนะ พวกผู้หญิงกำลังจะขนพวก หินอ่อนขึ้นมาข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวช่างก็จะมาปูด้านบนนี้อีกนะ เมื่อเราติดตั้งหัวเสานี้สำเร็จ ด้านบนนี้ก็จะถูกปูด้วยหินอ่อน บริเวณฝั่งนี้ก็รู้สึกว่ามีลมเย็นๆอยู่นะ ฝั่งด้านบนบนนี้นะ อะไรลูกศิษย์มีรื้อนั่งร้านมีทำสี และมีปั้นบางส่วนด้วยในวันนี้นะ ปั้นก็น่าจะเป็นแม่ชีโย่ง แต่งก็แม่แม่ชีวิริยะ สิริมานะ ส่วนปราณีรู้สึกจะกลับในวันนี้แหละนะ หน้างานเราก็ประมาณนี้เป็นการถวายแรง ทุกคนมาช่วยกันสร้างวัด ทุกคนมาช่วยกันสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เป็นบุญเป็นอานิสงส์ที่ ได้ร่วมบุญร่วมอานิสงส์กัน ตามสมควรทีเดียว ก็สาธุอนุโมทนากับทุกๆท่านที่ มีจิตใจเป็นบุญวันนี้เรามาอยู่ฝั่งนี้นะ ขอบคุณ ลูกป้อมลีลากุลวานิชถวายเครื่องดูดฝุ่น ไม้กวาดหลายอย่างที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน หลายๆท่านร่วมบุญร่วมกุศลกันเข้ามาวันนี้ คุณตู่รัชดาวันรัตนศรีถวายสเตนการ์ดนะแสนกว่าบาทช่องหนึ่ง แล้วคุณโยมกนกพรเวชมณีกรก็ถวายเสาที่วาดอยู่นั้น เจ็ดหมื่นกว่าบาท ส่วนแผ่นทองแผ่นละสิบบาท วันนี้ลูกป้อมก็ถวายมาหมื่นหนึ่ง พี่จันทร์ศรีประภาข้องคำนวณการห้าพัน และหลายๆคนก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันหลายท่านนะ ก็สาธุอนุโมทนาวันนี้ เป็นวันเสาร์ก็เลยนัดหมายให้ลูกศิษย์มาถวายแรงกัน ก็เห็นว่าพรุ่งนี้จะมีบางส่วนขึ้นมาในพรุ่งนี้ และบางส่วนอยู่ในวันนี้นะ ผู้มาในวันนี้ก็ทำไปก่อนเลย ผู้มาพรุ่งนี้ก็ค่อยมาหางานเพิ่มเติมเอาเองที่นี่นะ ก็จะเจ็บสิ่งของบริเวณนี้ออกแล้วนะเหลือแต่ของเสิร์ชช้างไทย มันยังรกๆอยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวเสิร์ชมาเคลียร์ที่จริงเราอยากจะเคลียร์วันนี้แต่ว่ามันยังไม่สำเร็จ อยู่ฝั่งด้านล่างนั้นนะ อ่าก็ต้องให้เสิร์ชมาเคลียร์ก่อน เพราะเป็นงานปั้นนะ อันนี้ตามภาพเลยนะ ที่ลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงกัน ก็ยังมีต้อมภรรยาของเบิร์ตอีกคนหนึ่ง อ่า แล้วมีวีระนาบุญ แตนรู้สึกภรรยาของวีระนาบุญ ก็มาด้วยแล้วมีน็อตด้วยนะ ก็หลายคนมาแล้วก็คงต้องมาทำงานกัน มาช่วยงานกันมาสรรสร้างงานกันให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ และยังมีสุทธเมธมิตรสันเทียอีกคนนะ สุทธเมธมิตรสันเทียอาวีระนาบุญมาแล้ว ก็อนุโมทนาสาธุเป็นอย่างยิ่งนะ อนุโมทนาสาธุเป็นอย่างมากกับการงานของแต่ละคนแต่ละท่าน วันนี้ยังมีทีมติดตั้งหน้าต่างกรอบหน้าต่างก็มีช่าง คมแล้วก็ โยมเหลียวนะส่วนปูกระเบื้องครัวก็ยังมีชอบมีหน่อยแล้วก็มีโอ อยู่ฝั่งด้านโน้น เราก็มีงานเป็นฝั่งฝั่งฟ้าฝากัน คนละฝั่งคนละฝากันคนละที่กัน แต่อยู่ในวัดเดียวกันนี่แหละนะ อันนี้ตามภาพขนขึ้นมา เพื่อที่จะได้ปูด้านบนเลยนะ ขนขึ้นมาเพื่อจะได้ปูกัน ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์นะ อันนั้นปูเยอะไปตั้งสามอันเนี่ยปู อันนั้นก็เลยใช้พื้นที่ไปมากไป ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ ร่วมพระอานิสงส์ และร่วมบุญกันนะขนลูกศิษย์ลูกหาขน อันนี้เป็นหินอ่อนนะเรานำขึ้นมาด้านบน เราจะได้เคลียร์ด้านล่างทีนี้มีแผ่นใหญ่ด้วย ถ้ามีแผ่นใหญ่เราก็ต้องปรับแผ่นใหญ่ด้านด้วยนะ ก็อนุโมทนาสาธุวันนี้ห้ามีนาคมตรงกับวันครบรอบวัน พระทานเพลิงศพองค์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่วัดป่าบรรดาวันนี้น้อมรำลึกและเป็นวันนี้เป็นวันสมโภชเจดีย์พิพิธภัณฑ์ องค์หลวงตาที่วัดป่าบรรดาด้วยพวกเราน้อมถวายเป็นปฏิปฏิบูชาในวันนี้นะทำกันที่วัดป่าภูผาสูงนี่แหละ ในวันนี้นะ ก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะ หัวเสาแบบนี้นะ ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอานิสงส์กันได้นะ อันนี้เมื่อเช้านี้มีเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งต้นหนึ่งหัวเสาเป็นของลูกป้อมลีลากุลวานิชนะ ก็เหลืออีกนะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบสอง สิบสาม สิบสี่เหลืออีกสองหัวเสา เจ้าภาพนะที่จองมาเหลืออีกสองหัวเสา หกพัน บาทก็ร่วมบุญกัน แล้วก็มาดูผลงานการศรัทธาของทุกๆท่านนะ สาธุอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง วันนี้แดดร้อนแรงทีเดียวนะ แดดจ้าทีเดียวในวันนี้นะ เรียกว่าหนักไปทางร้อนๆนั่นแหละ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ ถวายแรงถวายงานเพื่อความสำเร็จนะ อนุโมทนาสาธุเป็นอย่างยิ่งนะ นี่คืออัปเดตในวันนี้เสาร์ห้ามีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าร่วมบุญกัน ทำมหาวิหารพุทธปริพานวันนี้มีรื้อนั่งร้าน มีติดตั้งหัวเสา และมี หลายอย่างหลายประการ มีการเจียเหล็กนะ ตามภาพเลยจะรื้อก็ต้องเจียออก ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนอนุโมทนากับทุกๆท่าน กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน ที่มาถวายแรงในวันนี้ ตามภาพนี้เลย ทุกคนตั้งใจ และมาทำงานถวายพระอาจารย์ ขอความสุขความเจริญอำนวยพรให้ทุกท่านลูกศิษย์ลูกหาเหล่านี้ มีความ สุขกายสบายใจ มีความดีงาม ให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้มีความสุข อายุวันนะสุขภละ ให้ประสบสิ่งที่ดีงามตลอดกาลตลอดไป นี่คืออัปเดตในวันนี้และขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมบุญกุศลกันเข้ามาปิดทองพระพักตร์พระนอนปางปรินิพพานแผ่นละสิบบาท โอนมาได้เลยที่เบอร์บัญชี พระธีรนาถธงชัย สี่ศูนย์สี่สี่ สองห้าหก ห้าเก้าสี่ ธนาคารกรุงเทพ สิบบาทยี่สิบบาท ร่วมได้หมดเลยเพราะว่าแผ่นทองแผ่นหนึ่งสิบบาท หลายท่านก็ร่วมบุญมาแล้วนะและบางส่วนเราก็ได้สั่งจ่ายไปค่าแผ่นทองแล้วก็ร่วมบุญกันได้ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกๆคนขอเจริญพร